ฮาโลวีน สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี่ไม่ใช่เกมสยองขวัญนะ
ปรัชญาหนีเร็วมีผีฆาตกรไล่ฆ่าเราวิ่ง
อะไรอีกล่ะกิตติ
เราอยู่ในเกมผี
เออไหนหลักฐาน
หลักฐานก็เครื่องปั่นไฟนี่ไง
เฮ้ยมีเครื่องปั่นไฟตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแต่มันเกี่ยวอะไรกับผีอะ
ไม่ใช่ผีเฉยๆแต่เป็นเกมผีเราต้องซ่อมเครื่องปั่นไฟเพื่อเปิดประตูหนีออกไปจากที่นี่ไงเหมือนเดิมๆเปียบเลย
เป็นเอามากแต่นักเรียนอย่างเราอะซ่อมเครื่องปั่นไฟไม่ได้หรอกเพื่อน
สวยแล้วถ้าเครื่องระเบิดผีจะรู้ตำแหน่งเราหนีลงท่อเร็ว เรายังอยู่ในเกมผีหรือเปล่า
เออไม่รู้สิลองเดินเดินดูก่อน เออเอประตูดีไซน์แปลกจัง
ชัดเลยไบโอประตูแบบนี้เราต้องหาเครื่องรางทั้งสามสีมาวางถึงจะเปิดออกแย่แล้วซอมบี้เดินมาโน่นแล้วทำไงดีทำไงดี
เอ้าเปิดแล้ว
อะไรวะ
เอ้าเข้าไปอยากกลับบ้านแล้ว เฮ้ยโรงเรียนนี่หว่ากลับมาที่เดิมแล้วมั้งเนี่ย
บ้าบ้าบ้าไม่ใช่ดูโน่น Home Sweet Home
โอ้โหนางรำชุดไทยสวยจังเลยขอถ่ายรูปหน่อยเอ้าพี่ชุดไทยหายไปไหนล่ะ
เกม Fatal Frame หรอกเหรอ
โอ้ยเลิกบ้าเกมได้แล้วกิเตะ
ไม่ได้บ้าแกชอบเล่น
ตอนหลอกผิดคนแล้ว
กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
อะไรเนี่ยอะไร
ก็กู
อะไรเข้ามาได้ไง
ก็ก็กูจะเอามึงไปอยู่
เดี๋ยว ถามว่าเข้ามาได้ยังไง
ก็กูเป็นผีอ่ะ
ไม่ได้ถามว่าเป็นใครถามว่าเข้ามาได้ไง
ก็ทะลุกำแพงมา
อ๋อโอเคโอเคเป็นผีนะทะลุกำแพงเข้ามาแล้วมาทำไมเนี่ย
มาเอามึงไปอยู่ด้วย
อย่าพูดเองเออเองถามผมหรือยังผมอยากไปด้วยไหมเนี่ย
ก็ กูจะเอามึงไป
ไม่ได้ไม่ได้คุณจะมาตัดสินใจแทนผมไม่ได้ผมจะไปทำไม
กู ก็
นี่ผมถามนิดนึงที่ไปอยู่ด้วยน่ะอยู่ที่ไหน
ก็ ฮะ
คุณจะเอาผมไปอยู่ด้วยไงไปที่ไหนจังหวัดอะไร
ไปนรกมั้ง
นรก
นรกนรก
ก็แล้วนรกมันอยู่จังหวัดอะไรผมไม่เข้าใจคุณถ้าบอกไปสวรรค์เนี่ยยังเข้าใจได้ว่าแบบนครสวรรค์อะไรเงี้ยแต่นรกเนี่ยมันคือที่ไหนไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดสวนคุณบอกจะเอาผมไปอยู่ด้วยที่นรกแต่นรกอยู่ไหนคุณก็ไม่บอกแล้วที่ไปอยู่เนี่ยเป็นยังไงถ้าบ้านเป็นบ้านเดี่ยวหรือบ้านแฝดถ้าคอนโดอ่ะชั้นอะไร
ฮะ ก็กูจะเอามึงไปอ่ะ ก็ก็ ก็กูจะเอามึงไปอยู่ด้วยเดี๋ยว
โอ้ยพอพอพอแล้วหมดเวลาแล้วผมไม่คุยต่อแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ไอ้บ้าเอ้ย
ตอน Challenge Trick or Treat
สวัสดีฮะแชทวันนี้เราจะไป challenge ขอขนมวันฮาโลวีนเริ่มจากบ้านหลังนี
โอ้โหบ้านนี้หลอนเวอร์
้ Trick or treat แต่งเสมือนเลยพี่ขอขนมหน่อยฮะ
สมจริงไปเปล่าวะนึกว่าฆาตกรของจริง
เสียงดังข้างในน่าสนุกจังเลย ว้าวขนมปังราดแยมสตรอเบอรี่ขอบคุณฮะ
ยำสตรอเบอรี่มันแดงขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้านหลังต่อไป
บ้านนี้ก็หลอนไม่แพ้กัน
ตอนนี้แปลงร่างเป็นมา Trick or treat ขนเหมือนจริงสุดยอดเลยเพ่ขอขนมหน่อยฮะ
เฮ้ยมนุษย์หมาป่า ยังจะขอขนมอีกเหรอนี่ของจริงแล้ว
ว้าวขนมอะไรแปลกจังขอบคุณฮะ
แปลกสิเฮ้ยได้ขนมมาสนใจที่พูดบ้างสิโว้ย
และบ้านหลังต่อไป trick or treat ขอขนมหน่อยฮะ
บ้านนี้มันคุ้นๆนะ
ชะชะทะผมโดนหลอก
มึงโดนหลอกตั้งแต่หลังแรกแล้วมึงรู้ตัวเลยไง
นี่มันคือมะนาวไม่ใช่ขนม
มึงสงสัยแค่เรื่องนี้เหรอเนี่ย
ลมเสียไปบ้านต่อไปดีกว่า
หนูอยากกลับบ้าน
ปฏิทินขายหัวเราะ Lucky Calendar สองพันยี่สิบห้า กลับมาแล้ว มีวันและเวลามงคล สีมงคล ฤกษ์งามยามดีสำหรับทุกกิจกรรม และที่ขาดไม่ได้ มีเลขเด็ดทุกงวด พร้อมกับแก๊กน่ารักให้อ่านทุกวัน สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ store dot minimore dot com.